สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะก็วันนี้แล้วก็อยู่กับ
Yeah
X c o n นะคะ ทุกคนค่ะ
Yeah Yeah Yeah
เป็น พอแล้วเป็นอะไร
ได้มาห้องโอปอแล้วทีนะครับหลังจากที่ โอปอเอาไปออกไป
ไม่ก็คือว่าไม่อย่าดราม่าก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยปอก็กลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็คือเราเนี่ยแยกกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เลิกกันเนาะ
คือมันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ
ใช่เป็นโควิดแล้วคือคิวอะออกจากบ้านบ่อยค่ะ คือไปบ้านแคมบ่อยไปเจอคนบ่อย ก็เลยคิดว่าเราต้องห่างกันไปก่อนใช
ครับช่วง่โควิดอ่ะมันอะไรมันก็ลำบากอ่ะทุกคนนะ
ถูก
รวมถึงแม้แต่ว่าคอมมีปัญหาจะเอาออกไปซ่อมข้างนอกยังไปไม่ได้เลย
ใช่ ใช่เพราะว่าเราไม่กล้าออกจากบ้านเลย
มึงคิดดู เราสองคนยังไม่เลิกกันนะครับยังรักกันดีอยู่
เหรอ
หรือเปล่าหรือว่าเรารักเธอคนนี้
ไม่ก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยปอก็คอมมีปัญหาค่ะ
แล้วคือแบบว่านางอ่ะใช้คอมตัวเล็กตัวเล็กแบบเขาเรียกว่าเคส ATX ก็คือเคสแบบแค่เนี้ย
มันคือนี่ มันคือเคสไมโครเวฟ
การใช้คอมเล็กเนี้ยมันมีข้อดีคือมัน
น่ารัก
น่ารัก
แล้วก็ไม่กินพื้นที่
ไม่กินพื้นที่เคลื่อนย้ายง่ายแต่ว่ามันมีข้อเสียเหมือนกันนะก็คือ
มีอะไรบ้าง
มันร้อนง่ายเพราะมันเล็ก
ร้อนง่าย มันเล็ก
แล้วก็มีช่องเสียบนู่นเสียบนี่น้อยเพราะว่ามันต้องใช้บอร์ดเล็กๆไง
อ๋อ
แล้วก็เลือกดูแลในการแบบซ่อมแซมยาก
แล้วก็ความร้อน
แล้วก็ความร้อนอีกต่างหาก
ใช่
นะอันนั้นคือข้อเสีย
ก็คือเธอต้องช่วยเขาเพราะเขาต้องทำงาน
ใช่แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะคอมที่โอปอใช้อ่ะเมนบอร์ดมันคือ
คือ
Z390 มันไม่สามารถใส่
อ้าว
SSD ได้ SSD ที่เราซื้อมาให้เธอคืออันนี้
อะไรอ่ะ
WD_Black 850 WD_Black SN 850 NVMe SSD ครับ
โอ้ยสวยนะเนี่ย เท่จัง
ใช่ คือไอตัวเนี้ยมันคือที่เก็บข้อมูลเวลาเธอจะลงเกมลงโปรแกรมอัดวิดีโอมันจะอยู่ในนี้หมดเลย
อ่ะฮะ
ขนาด1เทราไบต์
เออ
ความเจ๋งของเขาก็คือมันมีความเร็วในการอ่าน 7,000 เมกต่อวินาที
โอ้
แล้วก็ความเร็วในการเขียนก็คือ 5,000 เมกต่อวินาทีนะครับ
จริงปะเนี่ย
อธิบายง่ายๆอ่าน
ต้องลอง
7,000 เมกต่อวินาทีก็คือเวลาเธอเข้าเกม GTA อ่ะเคยรู้สึกว่ามันช้าปะ
อ่ะฮะ ช้าช้ามาก
ใช่ มันต้องใช้ไอ้พวกนี้ช่วยเพราะมันอ่านข้อมูลได้เร็ว
อ๋อ อันนี้คือจะเป็นตัวช่วยเขาใช่ไหม
ใช่
นี่เลยนะคะทุกคน
แล้วเวลาเธอ copy วิดีโอลงมาในคอมเนี่ยเคยสังเกตว่ามันโคตรช้าเลย
มันใช่มันไม่ มันแบบ มันก๊อปปี้ช้ามาก ไม่ทันใจเขาเลย
นั่นก็เพราะว่าการเขียน SSD ที่เธอใช้อ่ะมันน้อย
มันน้อยเหรอ
แต่นี่คือมันเขียนได้ 5,000 เมกต่อวิกับอ่าน 7,000 เมกต่อวิคอมเธอจะเร็วขึ้นเพราะงั้นหลายคนน่ะชอบคิดว่าแบบเฮ้ย
โอ้ ว้าว
CPU แรง
อ่า
แรมเยอะการ์ดจอดีจะช่วยทำให้คอมแรงขึ้นคือจริงๆมันก็มีส่วนแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้โปรแกรมมันรันเร็วเข้าเกมเร็วหรือเปิดคอมรัน
อืม
Windows เร็วๆยังไงก็ต้อง SSD ครับ
อืม ใช่แล้วทุกคน
เป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนและเห็นผลที่สุด
ที่สุดเลยนะ
ใช่เพราะว่าการเปลี่ยน CPU เปลี่ยนการ์ดจออะไรเงี้ยมันจะช่วยให้เล่นเกมลื่นขึ้นเฉยๆ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี SSD คุณก็ช้าในการโหลดเกมอยู่ดี
อ่ะฮะ
แต่ว่าปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ
คือ
คอมเธอมันใส่ไม่ได้
เอาแล้วทำไงอ่ะ
เพราะว่าคอมเธอมันเป็นPCIe 3.0 ไอตัวเนี้ยมารองรับ 4.0 เท่านั้น
อ๋อแล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนเคสเหรอ
ใช่คือหลักๆเลยคือโอปอต้องเปลี่ยนคอมใหม่
อื
แต่ว่าไอเราจะไปหาคอมในช่วงโควิดตอนนี้มันก็ยาก
ม มันก็หายาก
แต่ว่าผมมาเตรียมคอมมาให้โอปอแล้วซึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยมาประกอบให้โอปออีกทีนึง
อ่าฮะ
นะเป็นคอมที่คือผมมีคอมประมาณ4เครื่องรวมกัน
โห
คือผมก็เคยพยายามเสนอโอปอไปแล้วนะว่าเนี่ยเอาคอมเราไม่ใช้ดินางก็บอกไม่เอาอยากใช้ตัวเล็กมันน่ารักมันเป็นสีชมพู
เออก็ เราเสียเงินซื้อมาก็ต้องใช้มันคุ้มๆก่อนไงก็เลยแบบว่าไม่อยากรีบเปลี่ยน
คือคอมนางก็แรงนะเว้ยการ์ดจอก็ 2070S นะเว้ยคือแบบการ์ดจอตอนนี้กำลังแพงด้วยคือของดีมีหมดแล้วแต่ว่าไม่ยอมจัดเคสแบบที่มันเป็นขนาดมาตรฐานเพราะงั้นวันนี้เราก็เลยเอามาป้ายยา
อืมอันนี้คือของเธอเหรอเนี่ย
สวยไหม ใช่นี่คือเคสเราเอง
เออสวยอ่ะสีขาวด้วย
เห็นไหมคือแบบเคสใหญ่ๆคือมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเอาจริงๆป่ะมันก็แค่แบบไซส์มาตรฐานแล้วแบบมันเป็นสีขาวดูสะอาดตาเห็นไหม
ใช่เราขอเลยได้ปะ
เครื่องนี้เหรอ คือเคสอะให้ได้แต่ของข้างในอะให้ไม่ได้ไม่งั้นไม่มีใช้แต่ว่าเราเตรียมคอมมาให้โอปอลเครื่องนึงแล้วแต่มันเป็นคลิปต่อไปแล้วอันเล็กอันเนี้ย
อ๋อ ไม่ ก็เอากลับไปเลย
แล้วให้เขาใช้แล้วเธอก็ใช้คอมนี้
ใช่ ใช่
ได้นะแต่เขาขอเปลี่ยนการ์ดจอ
เอาไว้
<laughs> การ์ดจอเขาแรงกว่า
ไม่ ที่บ้านของเธอมันกี่เคส
มีทั้งหมด4เคส5เคสอ่ะ
โอ้โห
มีคอมเยอะผมมีคอมเยอะ
เยอะมากงั้นเขาขอแล้วกันนะ
ก็คือจะเอาตัวนี้
ใช่สวยดีอ่ะเป็นบ้านเป็นสีขาวเลยอ่ะ
ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องมาสอนโอปอเปลี่ยน
เปลี่ยน
SSD ก่อน
อ่ะฮะ
คือผมก็จะไม่ว่างอีกสักพักหนึ่งแต่ว่าโอปอเนี่ยก็จะต้องมาใส่ SSD เองเพราะงั้นวันนี้เราจะมาสอนโอปอว่ามันใส่ยังไง
ก็คือเขาต้องใส่เองใช่ไหม
ใช่
อ่าไป
วันนี้เราจะมาสอน
ได้
ไปมาแกะคอมกัน
ลุย
เอาล่ะมาแกะคอมกันดีกว่าผมจับคอมตัวน้อยของผมนอนนี่ก็ตัวไม่น้อยนะเนี่ย
ใหญ่
<laughs> คอมเขาสวยปะดู
สวยมากดูแบบดูสะอาดอะ
แน่นอนดิ
เป็นโทนขาวดำ
ใช่เปิดมาปุ๊บ
หืม
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเขาอะเคยทดสอบไปแล้วแล้วก็ทำคลิปลงช่องเขาไปแล้วว่าตัวเนี้ยมันเจ๋งจริงๆคือเขาอะมีที่บ้านอันหนึ่งแล้วอันเนี้ยเขาซื้อมาให้เธอเพิ่มรู้ป่ะ
โอ้จริงเหรอ
ใช่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะมีหลายราคานะมีตัว500จิกนะมีตัว1เทราไบต์แล้วก็2เทราไบต์ซึ่งราคาก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นตามร้านค้าจะไม่เท่ากันนะก็เลือกได้3ขนาดเลยแต่ว่าที่เราซื้อมาคือ1เทราไบต์ก็คือไม่มากไม่น้อยจนเกินไปเก็บวิดีโอเก็บเกมได้คือที่บอกว่าเครื่องเธอใส่ไม่ได้อะที่มันเป็น PCI 3อะมันต้องเป็นเมนบอร์ดแบบเราแบบนี้เว้ยถึงจะใส่ได้มันคือ PCI 4.0 PCIe 4.0 นะถึงจะใส่เจ้าตัวนี้ได้ทีนี้เธอคงสงสัยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเอาไปใส่ตรงไหน คำตอบก็คือมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมสัญลักษณ์ที่มันเขียนว่า M.2 ตรงนี้แหละโอปอ เธอจะต้องใส่ตรงนี้นะก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยปึ๊บ ปึ๊บ คือจะบอกว่าตัวเนี้ยเหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมที่แบบว่าโหลดเข้ามาแล้วก็แบบขี้เกียจรอนะดูหน้าตาสวยไหมโอปอ
สวยมาก
อ่ะ unbox เขาก็จะทำเขาก็จะทำให้มันดูแบบเท่ๆ ถ้าเป็นสเปคผู้ชายเธอก็คงจะชอบแบบนี้ถึกบึกบึนเห็นว่าเขาออกแบบมาคือตัวเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ SSD จริงๆอ่ะมันบางแค่นี้เองนะตัวเก็บข้อมูลมันอ่ะแต่ว่าเขาทำตรงนี้มาเพราะว่ามันคือ heat sink คือคุณเข้าใจว่า SSD ประเภท M.2 อ่ะมันเล็กแล้วมันอ่านข้อมูลไวกว่าชาวบ้านเขามันจะร้อนง่ายเขาเลยต้องทำ heat sink มาเพื่อให้มันเย็นเห็นไหมโอปอ
เห็น เท่มากอ่ะ
ตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้
อ่าฮะ
ใช่ให้โอปอมาพูดสเปคให้ฟังผมบอกเลยโอปอพูดไม่รู้เรื่อง
ใช่ทุกคน
ใช่วันนี้ผมก็เลยมาซ่อมคอมให้โอเคโอปอวันนี้เราจะสอนนะเธอต้องใส่เองนะรู้ป่ะ
อ่าฮะ
ตรงนี้น็อตเห็นน็อตตัวนี้ป่ะ
เห็น
เขาจะหมุนออกมาให้ก่อน เขาจะหมุนออกมาให้ก่อน น็อตเนี่ยมันจะใส่ตามรู3รูเนี้ย
อืม
เราถอดออกมาให้ก่อนอันนี้เป็นแม่เหล็กปะอันนี้น่าจะเป็นแม่เหล็กนะ อย่างนี้นะอ่ะเธอเอาด้านเนี้ยด้านนี้นะ
อืม
ใส่เข้าไปอย่างนี้ ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ขันน็อตลงไปแค่นี้เองง่ายๆโอเคอ่ะลองดูเพราะว่าเธออ่ะต้องประกอบของเธอเอง
อือฮึ อ๋อ
อันนี้คือเราเอาคอมของเราเองมาให้สาธิตมา
ได้ นี่นะทุกคน
เธอทำได้
ใช่ปะ
ใช่ถูกแล้วใส่เข้าไปที่ตรงล็อก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ปึ๊ก
สวยเฮ้ยเธอก็เก่งกันนี่มา
เป็นไงเป็นไง
แล้วเห็นรูตรงนี้ไหมนี่รูนี้รูนี้เอาน็อตใส่เข้าไป
เห็น มันจะลวกปะเนี่ย
ไม่รวมไม่รวมมันเป็นแม่เหล็กใส่เข้าไปเลย
เอานะใส่แล้วนะ
ใส่เลย
วู้
หมุน ปึ๊บ
เขาไม่จับสองมืออ่ะ
ได้ไหมหมุนลงไหม
เรียบร้อยครับผม
ปึ๊บ
โอเค
เห็นปะง่าย
โห ง่ายจังอ่ะ
แค่นี้แหละการใส่ SSD หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่อยากคอมเร็วแต่มันติดตั้งยากว่ะเห็นปะผมสอนโอปอไม่ถึงนาทีแป๊บเดียวใส่ได้แล้ว
เฮ้ย มันง่ายมากเลยอ่ะดูดิอันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
ใช่แค่นี้ อันนี้คือเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ใช่แค่นี้มันมีแค่นี้แหละ
ก็คือพร้อมใช้งานใช่ไหมคะ
พร้อมใช้งานเลย
อืม
ใช่แค่ใส่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้มันเร็วแล้วก็แค่ลง Windows ใหม่
อ๋อ
ใช่แต่นี่คือคอมของเราอ่ะมี Windows อยู่อีกอันหนึ่งแล้วผมใช้เป็นของ WD_Black เหมือนกันเป็นตัวเก่าครับ SN 750 เป็น SSD M.2 เหมือนกัน SN 750 เนี่ยก็เป็นตัวรุ่นก่อนตัว SN 850 เพราะว่า SN 850 เนี่ยเป็นตัวที่พัฒนามาเพราะงั้นเราจะมาลองกันว่ามันจะเข้าเกมได้เร็วไหมก่อนอื่นเลยก็ต้องเอา
เย้
คอมไปเสียบก่อน
เย้
อันนี้ก็คือคอมเขา
อ่ะฮะ
อันนี้คือคอมผมเองทุกคนนี่เครื่องโอปอเครื่องนี้ใช่ปะไม่ได้เปิด
อันนี้คือเครื่องปอยโคตรเล็กเลย
ใช่ แต่ว่านี่คือเครื่องผมก็คือเอามาป้ายยาโอปอโดยเฉพาะนะครับ
โคตรอยากได้อะสีขาวอะขอได้เปล่า
เอาดีเอาดีนี่เราติด SSD นะที่โอปอติดไปเมื่อกี้พอเราเพิ่งใส่
อ่ะฮะ
SSD อ่ะมันจะยังไม่โชว์มันจะยังใช้งานไม่ได้ทันทีเราจะต้องไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับกดปุ่ม Start ขึ้นมาและเขียนว่า create partition เนี่ยพิมพ์คำว่า CRE นะครับแล้วเข้ามาที่ตรงนี้เลย
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บเราเจอกับหน้าตาแบบนี้
อือฮึ
นะ ซึ่งเขาก็จะบอกนะครับว่ามีได C ได D เห็นไหมอันนี้คือเนื้อที่ที่เขาใช้เห็นไหม
เห็น
ทีนี้ SSD ที่เราใส่เนี่ยมันยังไม่ขึ้นนั่นก็เพราะว่าเวลาเราซื้อ SSD มาใหม่อ่ะพอมันเป็นของมือหนึ่งอ่ะไดรฟ์พวกนี้มันจะยังไม่ถูกสร้างเราก็กลับมาที่ตรงนี้ก่อนที่ผมให้เปิดตอนแรกเลื่อนมาก็จะเห็นได E เห็นไหมได E ได D อะไรอย่างงี้นี่แหละ 931.50 GB ก็คือSSD M.2 SN850 จาก WD_Black ตัวนี้นี่เองแล้วกดคลิกขวาแล้วก็ New Simple Volume กด next กด next ใช่ไหมแล้วก็เราสามารถเลือก drive ได้ว่าจะให้มันเป็น drive อะไรก็เป็น drive F ก็ได้ตอนนี้สมมติว่าเธอจะเอาไว้ทำอะไรเก็บเกมอย่างเดียวไหมก็เขียนว่าเกม แล้วก็ next แล้วก็ finish เห็นไหม drive ก็ขึ้นมาให้เราใช้แล้ว
ว้าวดูดิทุกคนมาแล้วเว้ย
แล้วเวลาเราจะเอาเกมมาเก็บใช่ป่ะเราก็สามารถเอามาไว้ในนี้ได้
โอ้
นะทีนี้เนี่ย
ดูดิ
ที่เราโม้ไว้ที่ต้นคลิปอะว่าแบบเฮ้ยมันอ่าน 7,000 เขียน 5,000 เมกต่อวิมันเป็นไปได้อะ SSD สมัยนี้จะบอกว่ามันเป็นไปได้แล้วก็มีหลักฐานให้ดูด้วยก็คือผมอะไปโหลดโปรแกรมตัวนี้มา Crystal Disk Mark 7 ตัวนี้ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ทดสอบประสิทธิภาพว่ามันแรงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าอันนี้ที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้ก็คือ Drive F นะครับแล้วเราก็จะมากดทดสอบกันอันนี้คือการอ่านอันนี้คือการเขียนกดปุ๊บรอสักแป๊บถ้าเกิดว่าเป็นเลข 7,000 แสดงว่ามันเป็นตามจริงอย่างที่เขาโฆษณาไว้ตามหน้ากล่อง
อ่าฮะ
นะครับเดี๋ยวอีกสักพักจะขึ้น
เฮ้ย
เห็นไหมนี่
7,000จริงด้วย
ใช่มันคือความไวในการอ่าน 7,000 เมกต่อวิ
สุดยอด
ซึ่งมันเร็วมากๆเวลาเข้าเกมนี่คือไม่ต้องห่วงนะครับ
เข้าไว้แน่นอน
ใช่อันนี้คือเรื่องของการเข้าเกมนะต่อไปจะเป็นเรื่องของการไอ้นี่ ลากวิดีโอลง
อ่าฮะ
การเขียนโปรแกรมนี่เห็นไหมขึ้นแล้ว 5,200 เมกต่อวิ
สุดยอด
นี่คือเวลาเธอ copy วิดีโอมามันจะเร็วขนาดนี้แหละ
โห
ใช่คิดดูแล้วกันว่ามันเร็วขนาดไหน
สุดยอดเลยอ่ะเธอ
นี่คือในเรื่องของการทำงานแบบว่าเขียนแบบเต็ม speed เลยจริงๆเวลาเราลงเกมไปเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แบบความเร็วขนาดนี้นะแต่ยิ่งเร็วยิ่งดีเนี่ยทำให้เราเข้าเกมขึ้นเพราะงั้นนี่ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเขาแรงจริงตามที่เขาโฆษณาหน้ากล่องจริงๆ
วู้
สำหรับ WD_Black SN 850 ตัวนี้นะครับ
สุดยอดมาเลยครับผม
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปโหลดเกมกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามา test กันว่ามันเร็วแค่ไหน นี่เธอเขาจะให้ดูในระหว่างที่รอโหลดเกมอะนะ
ทำไมหรอ
เห็นปะนี่อันที่เธอเสียบไว้เห็นไหม
เฮ้ยโห
เห็นว่ามันมีไฟกระพริบด้วย
สุดยอดเลยอ่ะ
ใช่ ก็อย่างที่เคลมไว้ก็คือมันอ่านได้ 7,000 เขียนได้ 5,000นะ แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้น ก็คือมันยังมี IOPS สูงสุดถึง 1 ล้านด้วย
โอ้โห
ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้เล่นเกมไม่สะดุดนั่นเอง
อ่ะฮะ
แล้วก็ไอ้ที่เธอเห็นกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย จริงๆอ่ะที่มันกระพริบอยู่ก็เพราะว่ามันกำลังทำงาน
อ่า
แล้วก็เธอสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
ฮะ
ใช่ มันเปลี่ยนสีได้ เธอจะเอาสีชมพู สีแดง หรืออะไรก็ตามแต่
เอาสีชมพูอ่ะถ้าเป็นสีอ่ะ
ใช่ แต่ว่าเราจะต้องไปโหลดโปรแกรมอันนี้มาก่อน มันชื่อว่า WD_Black Dashboard ซึ่งก็จะมีให้เปลี่ยนไฟ RGB ด้วย
ว้าว เย้
โหลดเกมเสร็จแล้ว ทีนี้เข้า Steam ก่อน
เข้า Steam
ใช่ เข้า Steam เปิด Discord เพราะว่าเราจะเข้า 5M กัน เพราะว่ามันเป็นเกมที่เธอเล่นบ่อยที่สุด
ใช่แล้วแล้วก็ติดมากๆด้วย
ก็เลยจะพิสูจน์ให้เธอดูว่า เฮ้ย มันเข้าเร็วจริง ๆ นะ
อ่าฮะ
เปิด Discord
มีแชทสาวปะเนี่ย
ไม่มี ไม่มีหรอก ไม่ต้องดูไม่ต้องสืบแล้วทั้งนั้น GTA อันนี้
ปึ๊บ GTA นะคะ
กด play
ปึ๊บแล้วก็
กดเล่น
ออนไลน์
ไม่ต้องออนไลน์ก็ได้ ธรรมดาก็ได้
โอเค
เพราะว่าออนไลน์เนี่ยมันวัดไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าออนไลน์มันจะมีเรื่องของเน็ตด้วยไง
มา
อันนี้คือเราจะวัดประสิทธิภาพของ SSD อย่างเดียว
มาดูความเร็วของ SSD ตัวนี้กันนะคะ
อ่ะ นี่คือกำลังเข้าเกมแล้วนะ
นี่ไงมาแล้ว
นี่คือกำลังเข้าเกมแล้ว
มาดูความเร็วกันนะคะว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะครับ
กด Alt Enter หน่อยให้มันเต็มจอ
มาแล้ว
นี่กำลังโหลดเข้าเกม ตรงนี้ก็ยังวัดไม่ได้เพราะมันเป็น title อยู่
เนี่ยกำลังโหลดอยู่เห็นไหมเห็นไหม
อ่ะฮะ ทีนี้
โอ้
กดอันขวาสุดขวาสุด Story Mode
ปึ๊บ
เราจะเริ่มวัดกันตรงนี้แหละ มันกำลังโหลดแล้ว
อ่าฮะกำลังโหลดอยู่นะคะตอนนี้
ทีนี้เธอก็จับตาดูมาเลยดี แป๊บเดียวเข้าเกมคอยดู ใช้เวลาเต็มที่ไม่เกิน 40 วินาที คอยดู แป๊บเดียวเข้า ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นดิ เขาปกติมันจะเข้าเกมช้ามาก
เอา คอมเขาไปเลยไหม
อยากได้
ถ้าเธอเอาคอมเขาไปแล้วเขาจะใช้อะไร
ต้องทำงาน
แล้วคือเขาก็ต้องใช้คอมเธออันนี้เหรอ
ใช่
โอ้ไม่ไหวนะ เครื่องก็เล็กอะเขาถนัดใช้คอมใหญ่
อย่าว่าอุ้ยอุ้ย
เห็นปะบอกแล้วมันโหลดเร็วแป๊บเดียวได้เล่นแล้วดูดิ
อุ้ย อ้าวหอยหลอด
หอยหลอดนี่คือใครอะ
หอยหลอด
นี่คือหอยหลอดเหรอ
ใช่คือเขาเคยทำซีรีส์หอยหลอดไปเว้ย
หอยหลอดไหนวะเนี่ย
หอยหลอดอันนี้คือเป็นซีรีส์เก่าเขา
ไหน อ๋อลองเดินเดินเล่นนี้เดินออกไปข้างนอก
โอ้ยโอ้โห ดูดิลื่นมากเลยอะ
แน่นอนก็เพราะว่าคอมเราแรงแล้วก็
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
คือไอตัว SSD M.2 ของ WD_Black เนี่ยไอตัว SN850 เนี่ยมันช่วยให้เล่นเกมลื่นขึ้นด้วยเพราะว่ามันอ่านข้อมูลได้เร็วขึ้นไง ไม่เชื่อเธอลองออกไปขับรถเร็วๆดูดิ
เฮ้ย เร็วมากดูดิโคตรลื่นเลยทุกคนดูดิ
แน่นอนดิ
เป็นไงเฮ้ยสักหน่อยปะ ขอซุนหน่อยนะคะขอซุนหน่อยนะคะ เราจะขับ รถกันนะคะผม
ใช่ขับรถให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้มันจะวัดประสิทธิภาพ SSD ได้
วู้
ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเกมมันอ่านข้อมูลไม่ทันเนี่ยในตอนขับรถมันจะค่อนข้างกระตุกแล้วภาพขาด
ใช่ มันจะหน่วงนะคะ
ใช่แต่นี่คือโอปอน่าจะขับได้แบบไม่มีปัญหา
โอ้โหทุกคนมันรื่นมากๆเลยเธอเขาขอคอมก่อนได้ปะ
ทำไมอะชอบเหรอ
เขาขอคอมเครื่องนี้ก่อนได้ไหม
แล้วเขาใช้อะไรอะเขามีเครื่องเดียว
เธอ เอาเครื่องนี้เข้าไปก่อน
โอ้
อันนี้ไปไมโครเวฟ
ไมโครเวฟย่านะ
เฮ้ยเธอโคตรลื่นเลย
เห็นว่าพอขับรถมันก็แบบไม่มีปัญหา
อุ้ยเธอ ขอคอมดิ
ลองเอาปืนออกมายิงดิมีปืน
ปืนมีไหมหรอเฮ้ยมีเฮ้ยดูโคตรลื่นเลย
ปืนออกมาไล่ยิงดิ
เฮ้ยหวัดดีชาวบ้านพี่น้องพ้องเพื่อน นี่นะ ทุกคนมันลื่นมากแล้วก็ไม่กระตุกเลยนะคะ
ใช่เพราะว่า
ของดีอ่ะ
การใส่เกมไว้ใน SSD มันจะช่วยให้เล่นเกมมันลื่นขึ้นจริงๆ
โอ้ย
แต่ไม่ได้หมายความว่าการ์ดจอคุณไม่ดี CPU คุณไม่ดีแล้วใส่แต่ SSD มันก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะ
ใช่ต้องดีหมดอ่ะ
ใช่มันต้องดีหลายๆอย่างพร้อมกันแต่ว่าไอตัว SSD เนี่ยมันช่วยให้ภาพไม่ขาดไม่ค้างโหลดเกมไวขึ้นเห็นปะ
นี่นะ เฮ้ยเขาต้องหนีตำรวจ
ขึ้นรถดิ
นี่เนี่ยเฮ้ยโอ้โหสวยสวยสวยครับผมเฮ้ยอย่าเพิ่งยิง
จะโดนยิงตายแน่
เฮ้ย ไม่เป็นไรเขาได้อยู่เขาว่าเฮ้ยเธอติดศพ เฮ้ยมันจะตุยแล้วนี่แน่มาเด้มาเด้บอกเลยว่าลื่นปืนลื่นปืนนะคะเขาน่าจะขี่ไม่ทันปอแน่นอนอ่ะเพราะปอเร็วกว่าแล้วก็ลื่นกว่า
เกี่ยวอะไรกันลื่นวะ
เฮ้ย
ลื่นแล้วจะขับชนเขาอีกจะหนีพ้นไหมเนี่ย
นี่แน่อู้ อารวาสเว้ยหอยหลอดกลับมาแล้วหอยหลอด
ไงชอบไหม
ชอบครับชอบชอบชอบ
นี่แหละคือความแรงของ SSD
อ่าฮะ
SN850 จาก WD_Black ก็วันนี้ภารกิจก็เสร็จสิ้นนะครับกับการ
เย้
เอาคอมมาป้ายยาโอปอซึ่งในระดับต่อไปเนี่ยโอปอเขาก็จะเดี๋ยวเขาต้องประกอบคอมของเขาเองอ่ะเพราะผมเคยสอนประกอบไปแล้วน่าจะประกอบได้แต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้นะอาจจะเป็นแบบคลิปถัดไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ นี่นะคะทุกคน WD Black
WD_Black SSD M.2 รุ่น
ใช่
SN850 เป็นตัว Heatsink นะครับก็ช่วยให้เล่นเกมแรงขึ้นจริงๆก็
ใช่แล้วครับผม
ไปประกอบเอาเอง คอมอันนี้เราจะเอากลับบ้าน
อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวปอรอก็ได้
นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากับการใช้คอมนะครับอย่าลืมมาแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปโอปอด้วยนะ
ใช่แล้วครับ
วันนี้ผมก็มาช่วยโอปออัดคลิปเพราะว่านางเนี่ยไม่รู้เรื่องคอมเลย
ใช่ของดีค่ะต้องเป็นรองนะคะทุกคน
อ่ะอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน